คุณแม่อัปเดตอาการลิซ่าBLACKPINKหลังติดเชื้อโควิด-19 หลังจาก YG Entertainment ออกมาเปิดเผยว่าลลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่าBLACKPINKศิลปินชื่อดังติดเชื้อโควิด-19 และได้เข้ารับการรักษาตัวเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น แฟนคลับต่างรวมใจติด #GetWellSoonLisa เพื่อลิซ่าหายจากอาการป่วยโดยไวๆ จนขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาทาง YG Entertainment ก็ได้ออกมาเผยผลตรวจของสมาชิกของวง BLACKPINK อีก 3 คนนั่นก็คือโรเซ่ เจนนี่ แล้วก็จีซู ผลออกมาเป็นลบนะคะ ไม่พบเชื้อโควิด-19 ค่ะ ล่าสุดใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าพัฒนันทองทอง ได้ออกมาโพสต์ว่ามีโอกาสได้เจอคุณพ่อคุณแม่ของลิซ่าBLACKPINKจึงได้ถ่ายภาพกับทั้งคู่ พร้อมกับอัปเดตอาการติดเชื้อโควิด-19 ของน้องมาให้แฟนๆได้คลายความกังวลอีกด้วย เราเป็น FC น้องลิซ่า วันนี้เจอคุณแม่จิตทิพย์กับเชฟมาโคอีกครั้งในงานแต่งงานของเชฟวิลแมน หลังจากที่เคยทำอาหารให้คุณแม่ทานที่เชียงใหม่เมื่อหลายปีก่อน และก่อนที่น้องจะทำให้ชาวบริ้งคลั่งรักขนาดนี้ คุณแม่น่ารักมาก ยังจำพี่เชฟได้อย่างดี คุยเป็นกันเอง แถมยังบอกว่าชอบอาหารที่ทำให้ทานมาก และก็อยากทานอีกคุณแม่อัปเดตอาการของน้องให้ฟังว่าไม่มีการแสดงอาการใดๆ น้องยังคงแข็งแรงดีนะคะ เหมือนเป็นหวัดทั่วไปค่ะ ชาวบริ้งทั้งหลายสบายใจหายห่วงนะ พี่เชฟเป็นลูกศิษย์เชฟมาโคตั้งแต่สมัยเข้าวงการทีมชาติปีแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เชฟคอยสอนและให้คำแนะนำเสมอ และใจดีมาก ปลอไม่ได้เซลฟี่กับน้อง ขอเซลฟี่กับแม่น้องไปก่อนนะ